สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้า ทุกทุกท่าน มื้อนี้ช่อง อีสานร้อยแปดพันเก้าสิมาเฮ็ด สูตรดาวคู่โชค ตามตำราทักษะโบราณครับ ก็จากตัวเลขนี่นะครับเลข ตามดวงดาวนี่เลขหนึ่งวันดวงอาทิตย์เลขสองดวงจันทร์ เลขสาม ดวงดาวอังคารเลขสี่ดาวพุธเลขห้าดาวพฤหัสเลขหกดาวศุกร์เลขเจ็ดดาวเสาร์ เลขแปดดาวราหูเลขเก้าดาวเกตุเลขศูนย์ดาวมฤตยู ถ้าดาวราหูมาดาวเกตุเก้าดาวมฤตยูมักจะตามมาเกือบทุกงวด จากสรุป สรุปมาก็ได้ประมาณนี้แหละครับ สรุป เป็นสีเป็นเดชเป็นมนตรีเป็น กากีหรือศัตรูหรือเป็นเลขดับก็ว่าได้ครับ วันจันทร์ก็ได้ตามนี้ อังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าตรงกับวันไหนก็ใส่ตัวนี้เลยครับใส่ชุดนี้เลย ผมก็สรุปเลขมาให้พร้อมครับเนี่ยสรุปเลขมาเบิ่งแล้ว แล้วก็เลขดับนี่ ชุดนี้เป็นเลขดับข้างหลังนี่ งวดที่แล้ว นี่ครับงวดที่แล้ว เขาครับเขาเต็มเต็มเลยเขา มีแปดห้าสองนี่แหละ เลขวันพุธ นี่วันพุธสี่แปดห้าสอง กับศูนย์เก้าผมครับ นี่สี่แปดห้าสองศูนย์เก้า เฮ็ดเป็นตัวเลขมาก็ได้แปดห้าสอง ล่างก็ สองตัวกับแปดห้าห้าสอง นี่ออกมากับสามสี่เจ็ดสองห้าแปดครับ สองห้าแปด บ่หลายตัวปานใดครับ แต่ว่าล่างบ่เข้า แต่ก็พลาดอีกตัวหนึ่งคือเลขดับมาครับเลขดับมาตัวนี้มาล่าง ครั้งแรกครับ เฮ็ดมา เจ็ดแปดงวดแล้วครับเลขดับเพิ่งมาแปดเจ็ดงวดครับเฮ็ดเจ็ดงวด เลขดับมางวดแรกครับ ครับจากสูตรนั่นที่ผมเฮ็ดให้เบิ่ง สามสี่งวดที่แล้วอ่ะ โอ้เจ็ดงวดที่แล้วนะ ตั้งแต่วันเสาร์ที่หนึ่ง กุมภาครับ เสาร์ที่หนึ่งกุมภา เลขวันเสาร์กับเจ็ดหกแปด สามศูนย์เก้าครับ เนี่ยเจ็ดหกแปดสามศูนย์เก้าครับ มีศูนย์เก้าต้องมีถ้ามีแปดต้องมีศูนย์มีเก้ามาพร้อมครับ เลขออกออกบ่หลายครับมาแค่ศูนย์กับหกกับเจ็ด คือเจ็ด คือศูนย์คือหกครับ ดับสี่ก็เข้าครับบ่มาเลย สี่บ่มาเลย งวดนี้งวดวันที่ อาทิตย์ที่สิบหก เลขวันอาทิตย์ครับสิบหกกุมภาพันธ์หกสามหนึ่งสี่สามแปดศูนย์เก้า เลขวันอาทิตย์ วันนี้ก็ออกเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามกับเก้าสี่ครับดับหก ดับกับบ่มาครับดับ สี่ ศูนย์สาม เก้าสี่ ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยงวดนี้ นี่ครับวันอาทิตย์ ติดกันมาอีกวันอาทิตย์ออก วันที่หนึ่งมีนาคมเป็นวันอาทิตย์ติดกันครับ เลขวันอาทิตย์กับเลขชุดเดียวกันหนึ่งสี่สามแปดศูนย์เก้านี่ ก็ออกแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดกับเก้าแปดครับ เก้าแปดเลขล่างเก้าแปด เก้า สามแปด ดับหกหกกับบ่มาครับ ดับก็เป็นตัวเดียวกันชุดเดียวกัน ถ้าเป็นวันเดียวกันใส่ชุดเดียวกันเลยครับ วันจันทร์ที่สิบหกมีนา วันจันทร์มีเลข หน่อยครับเพราะว่าราหูเลขแปดมามากก็เอาสองเจ็ดสี่หก ดับหนึ่ง ออกห้าศูนย์สามสี่สี่หกเจ็ดเจ็ดครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดมาเบิ่นครับเจ็ดเจ็ด แล้วก็สี่หก สี่หกก็มาเบิ่นทั้งหน้าครับมาร้อยเปอร์เซ็นต์คือกัน งวดเลื่อนออกแล้วมาออกนี่บ่นับแล้วครับผ่านไปเลยเพราะว่า เฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้แล้วแล้วเลื่อนผมก็เลย บ่มักบ่มั่นใจปานใด มาออกวันที่หนึ่งมิถุนาหกสาม นี่เลขสองเจ็ดสี่หกครับ ออก แปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ด ล่างสองสี่ ดับหนึ่ง อันดับหนึ่งนี่บ่ออกครับดับหนึ่งนี่ บ่มาจักตัวเห็นบ่ครับ ห้าหกเจ็ดสองสี่ ก็มาออก สองสี่ หกเจ็ด งวดนี้ผมเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งถึง หกเจ็ดถึงสองสี่เลยครับงวดนี้ผมเขียนให้เบิ่ง มี เอฟ ซี บางคนเพิ่นทักมาว่า โอ้จับบ่ถือดอกจักสิจับไหนผมก็เลยจับให้เบิ่งเริ่มจับงวดแรกครับ ผมก็จับเจ็ดหกครับกับสองสี่ เข้าเต็มๆเลยครับบนล่างเลยงวดนี้ งวดนี้ครับ งวดหลุด มาอยู่แต่ว่ามาบ่เต็มครับ อังคารที่สิบหกมิยอ หกสามเลขวันอังคารคือ มนตรีอำนาจ ก็เป็นสีเป็นอำนาจเป็นมนตรี เป็นกากี สามห้าเจ็ดหนึ่ง เป็นกากีก็คือสองครับดับเนี่ย มาแค่เจ็ดตัวเดียวครับโอ้ยมามาหน่อยโพดผมก็เลย คิด นับเป็นหลุดครับแต่ว่าดับสองอีกก็ดับอีหลี สองกับบ่มาครับ มาเบิ่ง พุธที่หนึ่ง พุธที่หนึ่งก่อคอครับที่ผ่านมานี่ ใกล้ๆนี่ วันเลขวันพุธสี่แปดห้าสองศูนย์เก้า ดับสาม เลขที่ออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดครับ สองห้าแปดผมเขียนให้เบิ่ง จากต้นคลิปอยู่ครับตัวอย่าง แปดสาม ผาดหม่องดับครับ มาสาม อันอื่นมาเต็มเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับดับบังเอิญมางวดแรก ก็เลยบ่ บ่เต็มปานใดครับผาดดับ แปดก็มาล่างอยู่ครับแต่ว่า ดับเข้า วันนี้มาให้เบิ่งงวดวันพฤหัสที่สิบหกกรกฎาคม วันพฤหัสครับเลขวันพฤหัสก็มีหน่อยครับห้าหนึ่งหกสี่ ดับเจ็ด เดี๋ยวผมเสียเป็นนี่ให้เบิ่งครับผมสิจับตัวเลขให้เบิ่ง เดี๋ยวสิจับตัวเลขให้เบิ่ง นี่ครับเลขวันพฤหัส พฤหัสห้าหนึ่งหกสี่ พฤหัส ถือโต๊ะมันโต๊ะสั่นหมดเนาะครับ สิบหกกค โอ้ยอย่าเป็นโต๊ะสั่นอยู่ครับ หกสาม บ่ต้องว่าเป็นดาวเป็นหยังดอกเนาะครับบ่ต้องว่าเป็นสีเป็นเดชเป็นหยังดอก เอาเลขวันพฤหัสไปเลย สิได้เร็ว ห้า หนึ่ง หก สี่ จับให้เลยครับ โอ้ดับ ดับเจ็ดครับ บ่หลายตัวครับบัดนี้มันมาแนวนี้มาหน่อยตัวนี่ ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สี่ ห้าหกสี่เพิ่มครับตัวหนึ่ง ก็เอาห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าสี่ หนึ่งหก หนึ่งสี่ หก สี่ ครับก็สิประมาณนี้ล่ะ หนึ่งหกหกสี่ครับ เจ็ดดับเลยครับ ครับวันที่สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่อยมา เบิ่งนำกันตอนบ่ายๆครับ ก็บ่การันตีว่าสิเข้าทุกงวดเด้อครับ ครับ โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ซื้อใบสองใบพอได้ลุ้นครับ ชอบก็กดไลค์ ก็กดติดตามให้แหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ครับแม่นจักสิบงวด มาจักแปดงวดนี่ก็เอาแล้วเนาะครับ คือสิบ่ซีเรียสหลายหรอก มาเจ็ดงวดแปดงวดนี่ บางเจ้าเพิ่นว่ามาตัวหนึ่งเพิ่นก็ว่ามาแต่ผมผมบ่เอาแล้วครับ ต้องให้มาอย่างน้อยๆสองตัว ครับก็แค่นี้แหละเนาะครับ สวัสดีครับ